เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่อง วิธีทำส่วนหนึ่งของบ้าน ให้กลายเป็นวัด มาเล่าให้ฟังกันครับ ฟังจบแล้ว กรุณากด ซับสไครบ์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ พระอาจารย์สุชาติอภิชาโต เคยสอนไว้ว่า ถ้ามาวัดไม่ได้ ก็ทำบ้านให้เป็นวัด คือบ้านต้องสงบ ไม่มีอะไรมารบกวน ไม่มีแสง สีเสียง รูปเสียงกลิ่นรส มายั่วยวนกวนใจ แล้วก็เจริญสติอย่างต่อเนื่อง รักษาศีลแปด และก็เจริญสติ พุทโธ พุทโธ เดินยืนนั่งนอน ก็เฝ้าดูอาการสามสิบสอง ดูร่างกาย หรือว่าจะบริกรรมพุทโธไปก็ได้ เวลานั่งก็หลับตา แล้วก็บริกรรมพุทโธไป หรือสวดมนต์ไป อย่าไปคลุกคลี อย่าไปคุยกับคนนั้นคนนี้ อย่าไปเปิดดูทีวี อย่าไปกินไปดื่ม ในเวลาที่ไม่ใช่ ในเวลาที่จะกินจะดื่ม แต่มักจะเป็นสิ่งที่ยาก เพราะเวลาอยู่ที่บ้าน คนเขาจะไม่ถือศีลแปดกัน คนเขาจะดื่ม จะกินกัน ตามอารมณ์ตามความอยาก อยากจะดื่มเมื่อไหร่ก็ดื่ม อยากจะรับประทานเมื่อไหร่ก็รับประทาน อยากดูอยากจะฟังอะไรก็ดูก็ฟังไป มันก็จะรบกวนผู้ที่จะแสวงหาความสงบ ถ้าเป็นเช่นนั้น เราต้องสร้างห้องอยู่คนเดียว ห้องปรับอากาศไม่มีเสียงเข้าไปรบกวน โยมที่เป็นลูกศิษย์หลวงตา เขาไปอยู่วัด พอเขาออกจากวัดมา เขาก็ไปทำกุฏิในบ้านเขา แล้วก็เขียนป้ายว่านี่เป็นวัด แล้วแกก็จะขังตัวเองอยู่ในบ้านนั้น ภาวนาอยู่ในบ้านนั้น ถือศีลแปดในบ้านนั้น ก็จะเป็นเหมือนกุฏิวัดเลย จะไม่มีทีวี ไม่มีอะไรต่างๆ อันนี้ก็อยู่ที่เรา ถ้าเราไปวัดไม่ได้ เราก็สร้างวัดขึ้นมาในบ้านเราก็ได้ ไม่มีกฎหมายห้าม ถ้าเราไม่ไปตั้งชื่อวัดเท่านั้นเอง วัดก็คือที่สงบ วัดในสมัยพระพุทธเจ้า ก็คือป่าเขานี่เอง สมัยพระพุทธเจ้านี้ ไม่มีวัดวาอารามเหมือนสมัยนี้ วัดที่แท้จริง ต้องเป็นวัดแบบนั้น วัดป่าวัดเขา ป่าเขานี่แหละ คือวัดของพระอริยเจ้าทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ พระอริยเจ้าทั้งหลาย มักจะไปบรรลุมรรคผลนิพพานในวัดแบบนั้น หลวงปู่มั่น ก็ไปบรรลุธรรมที่ป่าในเชียงใหม่ ไม่มีใครที่จะไปบรรลุธรรมในบ้านกันหรอก น้อยคน ดังนั้น ถ้าเราอยากจะบรรลุธรรม อยากจะปฏิบัติธรรม ก็ต้องหาที่เป็นวัดจริงๆ ถ้าหาไม่ได้ ก็ต้องสร้างวัดจริงๆขึ้นมาในบ้านเราก็ได้ สร้างห้องขึ้นมา แล้วก็ปิดการรับรู้เรื่องราวต่างๆทั้งหมด แล้วก็คอยควบคุมใจของเรา ควบคุมความอยากของเรา ทำใจให้สงบให้ได้ ดับความอยากให้ได้ ก็จะบรรลุธรรมได้เช่นกัน สนับสนุนโดยบริษัทเวชภัณฑ์ยากาโนป๊อกซอฟตี้จำกัด เจ้าของผลิตภัณฑ์คุณภาพตรามือรับเหรียญทอง พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด ศูนย์